อัปเดตสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโนรูนะครับวันนี้ช่วงตีสี่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน ศูนย์กลางของพายุอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางก็คือผ่านทางฟิลิปปินส์มาแล้วพัดถล่มฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้พายุกำลังเคลื่อนตัวด้วยความรุนแรงยังเป็นระดับไต้ฝุ่นอยู่นะครับและจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กันยายนและมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกก็คือบริเวณจังหวัดมุกดาหารหรือว่ารอยต่อระหว่างจังหวัดอำนาจเจริญและอุบลราชธานีจะเข้ามาในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับซึ่งก็จะทำให้ภาคอีสานนะครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้โดยเฉพาะภาคอีสานตอนล่างกับมีลมแรงด้วยนะครับหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะเลื่อนมาตกบริเวณภาคอีสานด้านตะวันตกภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับว่าตามแนวเคลื่อนตัวของพายุเนี่ยจะกระทบประเทศไทยไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องติดตามเป็นระยะระยะนะครับเนื่องจากว่าทิศทางของพายุนั้นยังคงเปลี่ยนแปลงได้อยู่นี่เป็นคำยืนยันนะครับมาจากผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ